Nissan teana สองห้าศูนย์ xv top สุดมูนรูฟไฟฟ้าเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ ท็อปสุดของรุ่น Full Option ภายในสปอร์ต เป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory สอง จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock airbag พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม AUX แล้วก็ ซี ดี ค่ะ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะคันนี้ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริง ๆ ท็อปสุดได้มูนรูฟไฟฟ้าอีกต่างหากค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ซีซี ค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า S I M P หนึ่ง ศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ